แค่อยากให้อยู่ตรงนี้แค่อยากให้ต่อเติมฝัน จับมือประคองก้าวไปพร้อมกันความฝันนั้นอยู่ไม่ไกล108 พันไมล์ สายใยสู่ชุมชน108 พันไมล์
สนับสนุนโดยปตท. พลังที่ยั่งยืน
สายใยสู่ชุมชน กับใจที่มีเกินร้อย กับแรงที่มีเกินล้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Rodbenz Narachata กับรายการ 108พันไมล์สายใยสู่ชุมชน
น ชุมชนเข้มแข็งปัญหาพ้นผ่าน
มุ่งสู่วัฏจักรความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ด้วยแรงรักแห่งสายใย
วันนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดจังหวัดจันทบุรี พลาดไม่ได้เลยครับเพราะถ้าเกิดว่าใครพลาดคุณจะไม่ได้รู้เลยว่าวิธีการลดต้นทุนแต่ละฐานจะเป็นยังไง
แค่อยากให้อยู่ตรงนี
และที่สำคัญที่สุดไปเรียน้รู้กับผมดีกว่า
แค่อยากให้ต่อเติมฝัน
แต่ว่าผมจะไปเรียนรู้หรือว่าผมจะไปทานผลไม้ก็ตามมาแล้วกันครับ
จับมือประคองก้าวไปพร้อมกันด้วยแรงรักแห่งสายใย108 พันไมล์สายใยสู่ชุมชน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับอยู่ฐานแรกสำหรับวันนี้เป็นฐานที่สำคัญมากเลยพี่เอกสวัสดีอีกรอบครับ
108
สวัสดีครับผม
ฐานนี้ฐานอะไรครับพี่
ฐานนี่เรียกว่าฐานคนรักแม่โพสพนะครับ
อ๋อ
เกี่ยวกับข้าว
เกี่ยวกับข้าว
ใช่อาหารของพวกเรานี่ครับ
ใช่ซึ่งข้าวนะครับต้องขอบอกว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยเนี่ยคนไทยต้องกินข้าวและฐานนี้ยังไงครับเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ
ใช่ ครับก็คือ เราเป็นการ เอาข้าวอินทรีย์ที่ได้จากเครือข่ายของพวกเรานะครับ
ครับ
ครับมีการแลกเปลี่ยนกันผลไม้กับข้าวอย่างนี้แล้วก็เอามาสต็อกไว้เก็บไว้ที่ ศูนย์นี้เพื่อการอบรมบ้างเพื่อไว้รับประทาน
ครับ ครับ
ครับเราก็เอามาทำการสีเอง
อาสีเอง
ใช่ครับ
นี่ พี่กำลังจะบอกว่านี่คือเครื่องสีเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องสีข้าวนะครับซึ่งผมกำลังสีอยู่แต่ตอนแรกไม่รู้มันคืออะไรก็ลองเล่นดูนะ
ใช่ครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
โอ
สมัยก่อนนะครับ
้ ก็คือเป็นแบบอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ
นี่ครับ ใช่
ของชาวบ้านเขาทำขึ้นมาก็คือเอาข้าว ที่เป็นข้าวเปลือก
ครับ
ใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็หมุนหมุนหมุนเหมือนที่สักครู่นะครับที่ผมหมุนไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะแตกออกมา
ใช่มันจะกระเทาะเปลือกออก
ออกกระเทาะเปลือกออกมา
ใช่ครับ
พี่เอกครับแล้วไอ้เครื่องสีข้าวอย่างเงี้ยครับมันดีกว่าเครื่องสีข้าวที่มันอยู่ในโรงงานยังไงครับ
อ๋อคืออย่างแรกก็คือเราไม่เสียตังค์ ในการไปสีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราได้กินข้าวปลอดภัย
ครับ
อีกอย่างก็คือสารอาหารของข้าวเนี่ยมันอยู่ครบ
อ๋อเหรอครับ
เนื่องจากเราแค่กระเทาะเปลือกออกครับข้าวที่เรากินก็คือข้าวแดงนี่เอง
อ๋อ
ไม่ต้องไปทำขัดสี ใช่ถ้าขัดสีปุ๊บ
อ๋อ
มันก็เสียจมูกข้าวไปออกไปกับลำเราได้จากการสีข้าวเรียบร้อยเนี่ยเราก็นำข้าวที่สีเนี่ยไปฝัดต่ออีกทีครับ
ไปฝัดต่ออีกทีฝัดนี้คือเลือกข้าว
ใช่ ใช่
แยกออกกับแกลบ
แกลบกับข้าวแยกจากกัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีฝัดข้าวทำยังไงครับเอาอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับพี่
อุปกรณ์ก็มีหนึ่งกระด้งอย่างเดียวครับ
กระด้ง
แล้วก็ต้องมีลมด้วย
อ๋อ
ต้องเป็นที่โล่ง
จะต้องมีกระด้งและก็มีลมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ปลิวๆไปนั้นก็คือแกลบนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้พี่เอกบอกว่าแกลบนี้ก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะ เดี๋ยวเอาไปใช้อะไรก็สามารถที่จะดูได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เอกฝัดข้าวก่อน ผมก็อยากฝัดเหมือนกันนะ <laughs>
ลองไหมครับ
ผมเลยครับ
<laughs>
คุณผู้ชมครับ หนึ่งสองสาม
ฝัดสูงหน่อยครับลมจะได้พัดไป
ผมกลัวมันจะหกนะครับ
<laughs> ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่พี่เอกทำการฝัดข้าวไปแล้วก็ผมเป็นผู้ช่วยเล็กน้อยนะครับ ข้าวที่เห็นอยู่ในกระด้งเหลือแค่นี้ครับ <laughs> เหลือแค่นี้เลยครับนี่เห็นไหมครับแต่ว่าข้าวนี้นะครับเรียกได้ว่ามันมีคุณค่าทางสารอาหารครบถ้วนมีแร่ธาตุด้วยและที่สำคัญมีจมูกข้าวด้วย
ครับ ครับผม
เป็นข้าวที่ดี
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการลดต้นทุนไปได้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกเองสีเองฝัดเองทานเองดีต่อสุขภาพร่างกายด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่เอกมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าฐานต่อไปนะครับจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรครับตามผมมาเลยครับโอ้ฝัดตั้งเยอะได้แค่นี้เองจะพอกินไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้นะครับเราก็ไปเห็นข้าวซ้อมมือแล้วข้าวซ้อมมือนะครับพอเราทำสีเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแกลบแกลบเอามาที่ฐานนี้นี่เองครับสวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
แกลบเอามาที่ฐานนี้ทำไมครับเรื่องฐานนี้คือฐานอะไรเอ่ย
ฐานหมูหลุมครับ แกบเรามาเป็นที่นอนหมู
อ๋อ แกลบเอามาเป็นที่นอนหมู
ก็
อ้าว
เอาแกบเนี่ยมารองก้นหลุมเพื่อที่จะให้ซับเอาสิ่งที่หมูถ่ายออกมา
ครับ
เช่นฉี่หรือว่าอุจจาระหรือขี้นั่นเองนะครับ
อืม <laughs>
เราก็เอาตัวเนี้ยเอาไปใส่ต้นไม้
อ๋อ
เลี้ยงง่าย
ก็คือว่าฉี่หรือว่าจะเป็นมูลหรือว่าเป็นขี้นี่เองนะครับก็คือเอาไปเป็นปุ๋ยคอก
ๆครับ ปุ๋ยคอก
โอ้
แต่ทีนี้ว่าวิธีการเลี้ยงมันก็ค่อนข้างง่ายนิดนึงครับมันแล้วก็ประหยัด
ครับ อืม
ก็คือ อันดับแรกคือประหยัดปุ๋ยเราไม่ต้องซื้อปุ๋ยจากข้างนอก
อ่าครับ
แล้วก็หมูเนี่ยเราก็ให้มันกินข้าวที่เราสีเมื่อสักครู่นะครับ
อ่าครับ
ข้าวหักๆเราก็เอาข้าวเนี่ยมาต้มให้มันกิน
อืม
ส่วนดีๆเราก็เอาไปกินเอง
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เอาแกบมาครับแล้วก็ลำนะ
ครับ
ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกอะไรอ่ะจมูกข้าวจะมีจมูกข้าวเหลือเราก็ผสมให้มันกินนะครับแล้วก็
ครับ อืม
มีวิธีการเลี้ยงก็คือตอนแรกเนี่ยขุดหลุมก่อน
ครับ
ครับขุดหลุมก่อนขั้นตอนแรกก็ขุดหลุม
อืม
แล้วก็เอาแกบรองก่อนนะครับแกบรองก่อนแล้วก็เอา
อืม ครับ
ใบไม้ต้นกล้วย
อืม
ผลไม้สุกผัก
อืม
รองอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วตามด้วยแกบเต็มเลย
อืม
นะครับแล้วก็ราดเลยน้ำหมัก
เออ
ทิ้งไว้10 วันแล้วค่อยปล่อยหมู
เออครับ
นะครับปล่อยหมูแล้วก็เลี้ยงตามปกติครับให้อาหารเช้าอาหารเย็น
ครับอ๋อก็คือการเลี้ยงก็เลี้ยงแสนจะง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมข้าวที่เมื่อกี้นะครับเราปลูกไว้ปุ๊บนะครับแล้วก็เอาข้าวที่มันหักๆแล้วมาให้หมูทาน
ใช่
แกลบนะครับที่สีก็มาทำเป็นการปู
ปูที่นอน
พื้นไป ปูเสร็จปุ๊บนะครับได้มูลไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เป็นเยี่ยวนะครับก็สามารถที่จะเอาไปเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้อีกโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยสักบาทเดียว
ปุ๋ย ใช่
โอ้โหคุ้มมากเลยครับแล้วต้นทุนลงทุนเยอะไหมครับ
อ๋อตอนแรกหมูคู่หนึ่งก็500
อืม
ที่เราซื้อมาครับ500ทีนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยมันก็ออกลูกหลาน
อืม
เราก็แจกเข้าไปพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็เอาลูกมาคืนเราเราก็ส่งต่อไปอีกชุดหนึ่ง
อืม อืมครับ อ๋อ
ชุดหนึ่งก็ไปเลี้ยงต่อครับแล้ว4
อ่า
เดือนแล้วก็เอาขี้หมูเนี่ยมาใส่เอามากองไว้ข้างนอกก่อน
ครับ
15 วันเราถึงไปใส่ต้นไม้ ครับทีนี้ว่าถ้าเกิดเลี้ยงแล้วมีปัญหาเรื่องกลิ่นครับ
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องกลัวครับเราใช้น้ำหมักช่วย
อ๋อ
พอเราได้กลิ่นปุ๊บเราก็เอาน้ำหมักราด
อ่า
นะวันนี้ก็เดี๋ยวจะราดให้ดู
อ่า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 โอเคโอเค
นะครับก็เตรียมมานะครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับที่นี่ต้องขอบอกว่าหมูหลุมไม่เหม็นอย่างที่คิดครับ
ครับ ไม่เหม็นครับไม่เหม็นครับแล้วก็เลี้ยงหมูที่นี่ครับรับรองได้หมูไม่เคยเป็นโรคครับ
อ่า โอ้
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยไม่เคยเป็น
อ่าอ่า
นะเพราะเขาอยู่แบบธรรมชาติ
ใช่ใช่
ธรรมชาติของหมูก็คือต้องได้คุยได้ขุด
ครับ
แล้วก็ได้ซุก
อืม
หน้าหนาวเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหมูเป็นเรื่องที่แปลกมาก
อืม อ้าวทำไมนะหมูหายไปไหนครับ
มันอยู่ในแกบครับ
อ๋อ <laughs> มันไปซุกอยู่ในแกบ
จะเห็นแต่จมูกอย่างเดียว เป็นเรื่องที่แปลกมากผมตกใจนึกว่าหมูผมหายไปแล้ว
<laughs> หมูมันก็หนาวไงมันก็ไปซุกไปในแกบไงให้ความอบอุ่นโอเคไหนเดี๋ยวพี่บอยลองแบบว่าราดน้ำหมักให้ผมดูนิดนึงครับ
หนาว ใช่ครับ ครับก็ แค่ราดลงไปเฉยครับแค่นี้เอง
อ๋อก็เหมือนรส
เหมือนรสผักอะไรเงี้ย
อ๋อ
แค่ดับกลิ่นครับ
ครับดับกลิ่นพอบอกว่าพื้นมันแฉะๆหน่อยหมูมันก็จะแบบได้คุยได้ซุกไปเลย
ได้ลงไปเล่นครับ
อืมมีความสุขเนาะ
<laughs> ราดตัวก็ได้ครับแมลงมันเยอะ
<laughs> อ๋อ
ถ้ามีแมลงรบกวนก็ราดตัวเขาหน่อย
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าการเลี้ยงหมูหลุมง่ายมากลงทุนแค่คู่ละ500 บาทนะครับแล้วก็ทรัพยากรหรือว่าวัตถุดิบในการเลี้ยงก็เอามาจากที่เราจัดการปันส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะฐานต่อไปพี่บอยจะพาผมไปไหนต่อครับ
ก็ไปฐานที่ประหยัดสุดๆอีกสำหรับเกษตรกรครับ
ประหยัดอีกแล้วเหรอครับอันนี้ยังประหยัดไม่พอเหรอครับเนี่ย
ประหยัดอีกแล้ว ใช่ฐานต่อไปนี่รับรองได้ทุกคนต้องอึ้งทึ่งแล้วก็ สุดยอดแน่นอน
อื มโอเคจะอึ้งทึ่งสุดยอดขนาดไหนตามผมมาครับ
ครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
เราก็จะได้อยู่แต่ที่บ้าน
หนูก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะถ้าไม่มีรถก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ จุดเทียน
ซูเปอร์ฮีโร่มาเติมให้ไง พลังงานเหนื่อยแน่เลยมีแต่คนใช้ โอ้ยเครียด ถ้าไม่มีน้ำมัน พลังงานทุกอย่างจะหยุด
มีน้อยๆเราก็ใช้น้อยๆสิครับ
ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานในวันนี้ต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้ทุกชีวิตในอนาคตยังคงขับเคลื่อนได้ต่อไป
108 พันไมล์ สายใยสู่ชุมชน108 พันไมล์ สายใยสู่ชุมชน
เมื่อสักครู่นะครับเราก็เรียนรู้ในเรื่องของการลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์แล้ว แต่ฐานนี้ก็จะเป็นการลดต้นทุนเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ทำอาชีพเกษตรกรครับ สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ
ฐานนี้มันคือฐานอะไรครับ
คนมีไฟครับ
คนมีไฟโอ้แล้วพี่มีไฟหรือเปล่าครับ
มีครับนี่ไง
มีไฟนั่น <laughs> โอเคเลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีว่าฐานเนี้ยเป็นฐานคนมีไฟก็หมายถึงว่าการทำไบโอดีเซล เอาพลังงานที่เหลือใช้หรือเหลือจากครัวเรือนเนี่ยเรามาทำใหม่ ให้เป็นพลังงานทดแทน
อ๋อ โอโอเคแล้วไบโอดีเซลกับดีเซลมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
ครับ ไบโอดีเซลเนี่ยก็คือได้จากพืชครับหรือย่อๆคือที่เขาเรียกกันว่า
อืม
biology คือสิ่งมีชีวิตแต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยมาจากการเผา
อืม
ถ่านหิน
ครับ
แล้วกลั่นเป็นขั้นตอนกลายเป็นดีเซลออกมาแต่ของเราเนี่ยคือใช้พืช
อืม
แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ใช้โซดาไฟเป็นตัวปรับ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มค่าออกเทนให้กับน้ำมันน้ำมันก็สามารถจุดติด ในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ได้
ครับ
ใช่ แล้วก็ ส่วนผสมก็มีน้ำมันพืชครับ
ครับ
น้ำมันพืชแล้วก็แอลกอฮอล์เมทิล
ครับ
นะเมทิลหรือแอลกอฮอล์แล้วก็โซดาไฟโซดาไฟเป็นตัวขจัดกรดไขมันเพราะว่า
อืม
ในพืชเนี่ยมันจะมีกรดไขมันอยู่2ชนิดคือไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว
อ๋อครับ
เราก็สามารถเลือกได้ในพืชก็จะมี ที่ไม่อิ่มตัวเป็นพวก ถั่วเหลือง
อืม
แต่ถ้าเป็นอิ่มตัว ก็จะเป็นพวกปาล์ม เป็นพืชที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับทีนี้วิธีการใช้ก็คือเอาโซดาไฟเนี่ยไปขจัดกรดออก
อ๋อ ครับ
ก็เอาด่างไปเอากรดออก
อ๋อ
เพราะมันเป็นกรดใช่ไหมครับโซดาไฟเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเข้าใจว่ามันเป็นกรด
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นด่างมันเป็นด่างเข้มข้นเอาด่างไปปรับกรด
อืม อ๋อ ครับ
กรดที่มันเคยมีค่าสูงๆเนี่ยมันก็จะลดลง
อ๋อ
ก็สามารถที่จะไปใช้กับเครื่องยนต์ได้
อ๋อโอเคก็คือว่าฐานนี้ พี่บอยบอกว่าจะทำไบโอดีเซล
ไบโอดีเซล
อ๋อวัตถุดิบนะครับก็เห็นอย่างที่พี่บอยบอกไปแล้วนะครับโอเคอ่ะขั้นตอนเริ่มแรกทำยังไงครับพี่บอยครับ
ครับ เริ่มแรกเราก็เอาน้ำมันที่เราได้จาก ครัวเรือนครับ
อืม
น้ำมันพืชเนี่ย
น้ำมันพืชอันเนี้ย
ตัวนี้ครับ
น้ำมันพืชอันนี้
ที่เราเก็บไว้เยอะๆ
ใช่แล้ว
ใช้แล้ว
ก็คือทอดไข่ทอดปลาเรียบร้อยแล้วก็คือเก็บเอาไว้
ทอดเรียบร้อย ใช่ คือปกติแล้วถ้าเกิดเป็น
อืม
ครัวเรือนต่างๆเนี่ยคือใช้ซ้ำ
ครับ เอาใช้ซ้ำไม่ดี
ดำเลย
มัน
นะ
เป็นสารก่อมะเร็งด้วย
เท่ากับมะเร็ง พอเราใช้ได้2ครั้งปุ๊บเราก็จะเก็บใส่ขวด
อ๋อสองครั้งเท่านั้นก็เก็บใส่ขวดอืม
2ครั้งเก็บใส่ขวดครับแล้วเราก็เอาตั้งทิ้งไว้นะครับมันก็จะมีกากน้ำกากตะกอนของพืชของที่เราทอดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันจะหล่นอยู่ที่ก้น
พวกไขมัน
เราก็ พอเราจะไปใช้เราก็ไปกรองแล้วก็เอาไปต้ม
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นน้ำมันพืช 100%
ครับ
คือไม่ผ่านการทอดหมูทอดไก่มา
อ่ะ
เราจะใช้อุณหภูมิที่80องศา
80 องศา
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเรา100ไปเลย
อ๋อร้อยไปเลยดีกว่า
100ไปเลยดีกว่านะครับเพื่อที่ว่าน้ำมันเนี่ยเมื่อจริงๆจริงๆแล้วน้ำมันเนี่ย
อ่า
มันจะมีโมเลกุลหนา
ครับ
พอมันโดนความร้อนปุ๊บมันจะเป็นโมเลกุลที่แตกออก
อืม
ปุ๊บพอเราใส่ เมทิลแอลกอฮอล์ลงไปกับโซดาไฟเนี่ยโซดาไฟมันก็จะไปดึงกรดออก
ครับ อืม
ส่วนไอตัวที่เป็นกรดที่ถูกดึงออกมาเนี่ย แอลกอฮอล์ก็จะเข้าไปแทนที่มันก็จะเป็นเหมือนกับเคยเห็นไข่ลูกกบลูกเขียดไหม
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่มีใสๆแล้วก็มีตรงกลางดำๆ
อ่าอ่าอ่าครับ
จะเป็นลักษณะนั้น
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่คือลักษณะของน้ำมัน
อืม
ครับ เสร็จแล้วเราก็ พอเราต้มน้ำมันเนี่ย
ครับ
ได้ที่แล้วปุ๊บเราก็เอาแอลกอฮอล์กับโซดาไฟเนี่ยในระหว่างที่เราต้มเนี่ยเราก็ผสมให้มันเข้ากัน
อืม อืม
โดยวิธีการเขย่า
จำนวนเท่าไหร่ครับใส่แอลกอฮอล์กับโซดาไฟเยอะไหมครับ
ใส่แอลกอฮอล์เนี่ย 0.75 ลิตร
0.75 ลิตร
ต่อน้ำมัน 3.75
อ่าครับ
ครับแล้วก็โซดาไฟ 25 กรัม
อืม
เราก็เอา2ตัวเนี้ยมาเขย่าให้มันละลายก่อน
ครับ
ครับโดยวิธีการก็ชั่งโซดาไฟก่อน
อ๋อก็คือต้องชั่งให้เรียบร้อย
ชั่งให้เรียบร้อยถ้าเกิดผิดพลาดคือถ้าเกิดมันเยอะเกินไป
เออเออใช่ถ้าผิดพลาด
หรือน้อยเกินไปนะครับไม่ต้องตกใจมันจะเป็นวุ้น นะมันจะเป็นวุ้นเรา ไม่จำเป็นต้องทิ้งหรือว่า เสียหายเราก็เอามาเคี่ยวใหม่
อืม อ๋อ
มาเคี่ยวใหม่เอามาปรับใหม่
เออเออ
ให้มันคงที่ก็
เออ
พอมันโดนไฟปุ๊บมันก็จะละลาย
เออ
โซดาไฟมันก็จะระเหยออก
อ๋อก็คือใส่โซดาไฟใหม่ในจำนวนที่เราชั่งให้เรียบร้อย
ถ้าไม่เรียบร้อยเท่าเดิมครับแล้วก็แอลกอฮอล์ก็ใส่ใหม่
อืม อ๋อโอเค
คือเริ่มต้นทั้งใหม่หมดเลยแต่ว่า
โอเค
ของที่มันเป็นของเสียคือไม่ต้องทิ้งบางคนจะเข้าใจว่าทิ้ง
อืม อืม
ทำแล้วเสียทิ้งทำแล้วเสียทิ้ง
เออ
เรามาดัดแปลงใหม่ได้
สมมุติว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับทำแล้วบอกว่าครั้งแรกผิดพลาดไม่ต้องทิ้งเก็บเอาไว้ก็
เก็บไว้ก่อน
มาโดนความร้อนใหม่นะครับแล้วก็ใส่ตัวแอลกอฮอล์กับโซดาไฟใหม่ในจำนวนที่พี่บอยบอกไปแล้วนะครับโอเคอ่ะคราวนี้อยากจะทำแล้วครับไบโอดีเซลมา
ครับ ได้ครับเดี๋ยวเรา
เริ่มต้นจากการจุดแก๊สก่อน
จุดแก๊สก่อน <laughs> มีไฟครับมีไฟ
<laughs> มีไฟมีไฟครับมีไฟอ่ะ
มีไฟแล้วก็จุด
จุดแก๊สก่อนครับ ตอนนี้พี่บอยนะครับก็จะทำการเขย่าเข้ากันเรียบร้อยแล้วจนไม่มีเสียงโซดาไฟครับก็คือว่าเขย่าจนแบบเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เปิดปุ๊บแก๊สก็ไม่มีละคราวนี้พร้อมหรือยังครับ
เราก็วัดเลยครับ
มา อืม
ชุบ
จบ อุ้ยเดี๋ยว
ใช้ได้ครับ
โอ้อันนี้คือการวัดเหรอครับไม่ต้องใช้ประหลอดหรือว่าเทอร์โมมิเตอร์ในการวัดใช้นิ้วเราวัดเลย
วัด ใช่ ตอนนี้คือเราทำมานานแล้วก็ใช้ความรู้สึกเอาเลยแต่ถ้าเกิดมือใหม่นะครับแนะนำให้ใช้ประหลอด
อ๋อใช่ป่ะ
ใช้ประหลอดนะครับ
โอเคอ่ะเรียบร้อยสุดยอดจริงๆเลยครับ
เราก็ยกลงนะครับ
ยกลงนะครับแฟบ ยกให้ถ่ายเลย พี่บอยครับแล้ว
ครับ
จะผสมแล้วเราจะต้องผสมยังไงครับ
ก็เดี๋ยวเราเอาโซดาไฟกับเมทิลเทลงไป
หลัก ต้องผสมในที่โล่งด้วย
ใช่ที่โล่งเพราะว่ามันต้องใช้อากาศในการเดี๋ยวพอเราเทเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาคือควันจะลอยขึ้นมา
โอ้
ควันตัวนี้อันตรายถ้าเกิดเราดูดสูดดมเข้าไปบ่อยๆหรือว่าสัมผัสดวงตาเนี่ยถ้าสูดดมบ่อยๆเราก็จะเสียสัมผัสการรับกลิ่น
อืม อุ้ย
ตาก็จะเริ่มผ้ามัว
อ่า
ฮะเพราะนั้นต้องระวังครับ
โอเคอ่ะพร้อมแล้ว
วัดลมก่อน
วัดลมก่อน
นะวัดลมก่อนครับวัดลมก่อนใช่
เสร็จเรียบร้อย อ่า
แล้วก็ดูลม
ดูลมยังไงครับ
นะครับ ก็ใช้ไฟแช็กครับคุณมีไฟ
<laughs> โอเคคนมีไฟเนาะคนมีไฟ
ลม ลมมาจากไหนครับ
แต่มาจากฝั่งผม
ฝั่งผม
เอาทำไมไปทางนี้ละ โอเค
<laughs> มาทางนี้นะครับ
มาทางนี้
โอเค
โอเคพร้อม
เวลาเทครับให้เทค่อยๆค่อยๆเทครับ
ค่อยๆเทนะครับ
ค่อยๆเทแล้วก็ ค่อยๆกวนไป
อ
เทลงไปเลืย
ม
ปิดจมูกเลย
ถ้าไม่ได้กลัวเลยนะจริงๆสาบานได้ว่าไม่ได้กลัว
<laughs> เทไปที่ข้างๆครับมันจะฟู
อ๋อ อ๋อมันก็จะฟูขึ้นมานี่เอง
ใช่
อ๋อค่อยๆเทลงไปนะครับ
ค่อยๆเทลงไปครับ
ไม่ได้เททีเดียวนะค่อยๆเทนะครับ
ค่อยๆเท
โอ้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  เทเยอะมันก็ฟูเยอะเลยนะ
ใช่
อืมอืมอืม ก็หลังจากที่เราต้มเราคนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้น้ำมันอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ถามพี่บอยนิดนึงว่าต้นทุนเป็นไง
ต้นทุนก็ถูกครับ ถ้าเกิดเทียบกับราคาน้ำมันท้องตลาดก็ประมาณครึ่งๆของราคาน้ำมัน แล้วก็อย่างน้ำมันตัวเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะช่วยหนึ่งคือลดภาวะโลกร้อนได้
ครับ โอ้
เพราะมันไม่มีสารตะกั่ว
โอ้ดีจังเลย
มันมาจากพืชฮะ
เออ
แล้วก็เป็นแนวทางที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมอบไว้ให้กับประสงค์นิกรชาวไทย
ครับ
จริงๆแล้วท่านหาทางแก้ไขไว้ให้หมดแล้ว
อ่า
ท่านเข้าใจว่าในอนาคตเนี่ย
อ่า
น้ำมันต้องหมดโลกแน่นอน
ครับ
ถ่านหินขุดทุกวันยังไงก็ต้องหมดแต่ถ้าเกิดเราปลูกพืชเราเอาน้ำมันจากพืชมาใช้แทนน้ำมันจากใต้ดิน
ครับ อืม
เราจะมีน้ำมันใช้ตลอดปีตลอดไป
อืม
ครับก็เอาแนวคิดของท่านมาใช้
อ๋อใช่ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับอยากจะลองทำดูก็ได้แต่ว่าอันนี้ต้องขอบอกว่าใช้ความเรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพคุณจะต้องมาเรียนรู้สามารถมาเรียนรู้กับพี่บอยได้ขอบคุณพี่บอยมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวฐานต่อไปไปดูกันดีกว่าครับว่าในการที่จะลดต้นทุน ของครัวเรือนจะเป็นฐานอะไรตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
เราก็จะได้อยู่แต่ที่บ้าน
หนูก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะถ้าไม่มีรถก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
จุดเทียน
ซูเปอร์ฮีโร่มาเติมให้ไง พลังงานเหนื่อยแน่เลยมีแต่คนใช้ โอ๊ยเครียด ถ้าไม่มีน้ำมัน พลังงาน ทุกอย่างจะหยุด มีน้อยๆเราก็ใช้น้อยๆสิครับ ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานในวันนี้ต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้ทุกชีวิตในอนาคตยังคงขับเคลื่อนได้ต่อไป
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
108 พันไมล์ สายใยสู่ชุมชน108 พันไมล์ สายใยสู่ชุมชน
กวนทางเดียวกันนะคะ
ครับ อือหือ
จะเหนียวเหนียวนิดนึง
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสี
อืม
ให้มันฟูๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเติมเกลือเติม
อืม
สมุนไพร
อ่ะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับพี่น้อยหนาคนเดิมครับพี่น้อยหนาครับอันนี้ผมกวนอะไรกวนสับปะรดเหรอครับกวนของกินเหรอ
กวนน้ำยาเนกประสงค์ค่ะ
อ๋อ
น้ำยาเนกประสงค์
เห็นสับปะรดนึกว่าจะโอ้นึกว่าจะกวนสับปะรดให้ผมทาน
<laughs> ไม่หรอกค่ะเป็นสมุนไพรที่เราใช้สับปะรดเอามาใส่ในตัวน้ำยาเนาะเพื่อให้
<laughs> มี อ๋อ แล้ว แล้วที่เทลงไปเนี่ยที่ให้ผมคนอยู่เนี่ยครับมันคืออะไรครับ
เป็น N70 เป็นสารตั้งต้นนะคะเป็นสารตั้งต้นให้เกิดฟองเขาเรียกว่าหัวเชื้อน้ำยาค่ะหัวเชื้อน้ำยาสำหรับที่จะทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ
อ๋อ อ๋อ
N70 เทไปแล้วเราก็จะกวนเรื่อยๆเนาะสัก10 นาทีนึงนะคะให้เขาเปลี่ยนสีเป็นฟูๆเนาะ
10 นาทีเลยใช่ไหมครับอืม
ค่ะประมาณนั้นนะคะ จากใสๆเหนียวๆเดี๋ยวก็จะฟูๆออกมานิดนึงอะค่ะ
อัน อ๋อแล้วพี่น้อยหนามั่นใจเหรอครับให้ผมคน
<laughs> ได้ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะกวนไปเรื่อยๆเนาะนิดนึง
<laughs> อ่า
ส่วนผสมนะคะส่วนของน้ำยาอเนกประสงค์เราก็จะใช้สมุนไพรรสเปรี้ยว
รสเปรี้ยวทำไมต้องเป็นรสเปรี้ยวครับ
เพราะว่ารสเปรี้ยวเนี่ยเขาจะมีความ พิเศษของเขาก็คือทำความสะอาดสิ่งต่างๆได้ดีเขาจะมีสารฟอกขาวแล้วก็มีสารบางตัวที่ทำให้
อ๋อ